ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอบ้านด่านลานหอย สังกัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสุโขทัย ผลการปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ 2564 ไตรมาส 1-2 นาย Boonmee Markmoon พนักงานราชการทั่วไป ตำแหน่งครูกศน.ตำบลวังน้ำขาว สังกัดกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย กศน.ตำบลวังน้ำขาว ตั้งอยู่ที่หมู่ 9 ตำบลวังน้ำขาว อำเภอบ้านด่านหอย จังหวัดสุโขทัย ภายใต้การบริหารงานของนายสำราญใจดา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอบ้านด่านลานหอย บุคลากรกศน.ตำบลน้ำขาวประกอบไปด้วย นางพัชรนันท์อินดี ครูอาสาสมัครกศน.นาย Boonmee Markmoon ครูกศน.ตำบลวังน้ำขาว ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS กศน.ตำบลน้ำขาวมีข้อมูลสถานที่ตั้งและลักษณะพื้นที่ตั้งที่เป็นเอกเทศ อาคารมั่นคงถาวร มีพิกัดจุดตำแหน่ง มีข้อมูลบุคลากร มีรายละเอียดต่างๆ ครบตามจำนวนทั้ง 12 รายการ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล กศน.ตำบลวังน้ำขาวมีแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลที่เป็นปัจจุบัน และมีข้อมูลครบถ้วน โดยได้จัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบลวังน้ำขาว ผ่านความเห็นชอบกับคณะกรรมการทุกคนเรียบร้อยแล้ว และได้ลงในระบบข้อมูลในระบบ DMS เป็นที่เรียบร้อย ตัวชี้วัดที่ 3 จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลน้ำขาวได้จัดอาชีพระยะสั้นไม่เกิน 30 ชั่วโมง มีดังนี้คือ หลักสูตรการทำน้ำมันหอมระเหยเพื่อสุขภาพชั้นต้นจำนวน 6 ชั่วโมง มีผู้เรียนเป้าหมายผู้เรียน 6 คน จำนวนผู้เรียนทั้งหมด 8 คน หลักสูตรการทำเจลล้างมือจำนวน 3 ชั่วโมง เป้าหมายจำนวน 2 คน จำนวนผู้จบหลักสูตรมีทั้งหมด 6 คน หลักสูตรการทำสลัดโรลและน้ำจิ้มจำนวน 6 ชั่วโมง เป้าหมาย 3 คน จำนวนผู้จบหลักสูตรจำนวน 8 คน ช่างพื้นฐาน 31 ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรที่จัดคือหลักสูตรการทำธุรกิจกาแฟโบราณและเครื่องดื่มจำนวน 35 ชั่วโมง เป้าหมายจำนวนผู้เรียน 11 คน จำนวนผู้จบหลักสูตรทั้งหมด 12 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต หลักสูตรการออกกำลังกายโดยการเต้นบาร์สโลปจำนวน 6 ชั่วโมง เป้าหมาย 20 คน ทำได้ 23 คน การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน หลักสูตรเสริมสร้างพลเมืองดีตามวิถีประชาธิปไตย จำนวน 6 ชั่วโมง เป้าหมาย 14 คน มีผู้ผ่านหลักสูตร 24 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หลักสูตรการแปรรูปสมุนไพรเพื่อการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จำนวน 6 ชั่วโมง เป้าหมายผู้เรียน 7 คน จัดได้ 8 คน ตัวชี้วัดที่ 4 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย กศน.ตำบลน้ำขาวได้จัดกิจกรรม ทั้งหมด 4 หลักสูตร คือ 1. การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ ค่าเป้าหมายตามแผน 27 ผลดำเนินงานได้ 12 คิดร้อยละ 100 2. การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน 20 คน ผลการดำเนินงาน 23 คน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ ได้ร้อยละ 100 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมาย 14 คน ผลการดำเนินงาน 24 คน ร้อยละของผู้จบหลักสูตรนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้ 100% 4. การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย 7 คน ผลดำเนินงาน 8 คน ร้อยละผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องให้นำความรู้ไปใช้ คิดเป็นร้อยละ 100 ตัวชี้วัดที่ 5 จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.ตำบลน้ำขาวได้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยจำนวน 3 กิจกรรม ได้แก่ 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ค่าเป้าหมายตามแผนตั้งไว้ 75 คน ผลการดำเนินงานปฏิบัติได้ 80 คน 2. บ้านหนังสือชุมชน จัดโครงการพัฒนาบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน 8 คน ผลการดำเนินงานมีผู้ร่วม 8 คน 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์ ค่าเป้าหมายตามแผนที่ตั้งไว้ 50 คน ผลการดำเนินงานปฏิบัติได้ 60 คน รวมแล้วกศน.ตำบลน้ำขาวมีผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัยไตรมาส 1 ถึง 2 จำนวน 148 คน ตัวชี้วัดที่ 6 ความสำเร็จของการจัดโครงการ กิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้ บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดชาวตลาด จำนวนกิจกรรมในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนที่ดำเนินการเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ที่สัมพันธ์กับแหล่งเรียนรู้แก่ประชาชน เมื่อเทียบกับเป้าหมายการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปีของหน่วยงานที่ครูกศน.ตำบลรับผิดชอบ โดยให้สำนักงานกศน.จังหวัดร่วมกับกศน.อำเภอเป็นผู้กำหนดค่าเป้าหมายตามแผนให้ครูกศน.ตำบลแต่ละคน ผลการดำเนินงานกศน.ตำบลวังน้ำขาว มีผลการดำเนินงาน 5 กิจกรรม คือ 1. กิจกรรมกศน.ตำบลมีชีวิต ค่าเป้าหมายตามแผน 31 คน ผลการดำเนินงาน 45 คน บ้านหนังสือชุมชน โครงการพัฒนาบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมายตามแผน 8 คน ผลการดำเนินงาน 8 คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านออนไลน์ ค่าเป้าหมายตามแผน 50 คน ผลการดำเนินงาน 60 คน กิจกรรม 2 เมษายน 64 วันรักการอ่าน ค่าเป้าหมายตามแผน 5 คน ผลการดำเนินงาน 5 คน ภาคีเครือข่าย จัดกิจกรรมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดวังน้ำขาว ค่าเป้าหมายตามแผน 2 คน ผลการดำเนินงาน 6 คน ตัวชี้วัดที่ 7 ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน กิจกรรมร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายปีงบประมาณ 2564 ที่กศน.ตำบลวังน้ำขาวเข้าร่วม ได้แก่ 1. เข้าร่วมประชุมพิจารณาร่างแผนดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2564 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำขาว อำเภอบ้านด่านหอย จังหวัดสุโขทัย วันที่ 9 ตุลาคม 2563 เวลา 9 นาฬิกา 2. ได้รับสำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสนอกระบบการศึกษาตามโครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดสุโขทัยระยะที่ 2 ตามหนังสือที่สท02120/ว3092 ลงวันที่ 27 ตุลาคม 2563 รับผิดชอบสำรวจในพื้นที่ตำบลวังน้ำขาว มีข้อมูลสำรวจจำนวน 232 คน 3. ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง เขตเลือกตั้งที่ 1 หมู่ที่ 16 ตำบลวังน้ำขาว ณ อาคารอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้าน ในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 4. เข้าร่วมประชุมวางแผนดำเนินโครงการส่งเสริมสุขภาพชีวิตผู้สูงอายุตำบลวังน้ำขาว หรือกิจกรรมโรงเรียนผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ 2564 5. ร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ในวันที่ 11 มีนาคม 2564 ณ ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียง 459 ตำบลวังน้ำขาว 6. ร่วมประชุมพิจารณาแผนพัฒนาท้องถิ่น พ.ศ. 2561 ถึง 2565 เพิ่มเติมฉบับที่ 2 พ.ศ. 2564 ในวันที่ 23 มีนาคม 2564 ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลวังน้ำขาว ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วนหรืองานอื่นที่ได้รับมอบหมาย กศน.ตำบลวังน้ำขาวได้รับมอบหมายกิจกรรม ได้แก่ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ค่าเป้าหมาย 27 ผลการดำเนินงานได้ 42 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย 20 ผลการดำเนินงาน 23 การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ค่าเป้าหมาย 14 คน ผลการดำเนินงาน 24 คน การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ค่าเป้าหมาย 7 คน ผลการดำเนินงาน 8 คน กิจกรรมศึกษาดูงานศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดพิษณุโลก ร่วมงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ กิจกรรม 2 เมษายน 2564 วันรักการอ่าน เป้าหมาย 5 คน ผลการดำเนินงาน 5 คน พัฒนาบ้านหนังสือชุมชน ค่าเป้าหมาย 8 คน ผลการดำเนินงาน 8 คน ปฏิบัติหน้าที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนด้อยโอกาสนอกระบบการศึกษาตามโครงการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาจังหวัดสุโขทัยระยะที่ 2 ค่าเป้าหมาย 232 คน ผลการดำเนินงานได้ 232 คน โครงการสานรักสร้างรั้วนักศึกษาต้นแบบ ค่าเป้าหมาย 3 คน ผลการดำเนินงาน 3 คน อบรมการช่วยเหลือและสังเกตการเลือกตั้งท้องถิ่น โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการเรียนรู้ออนไลน์ กิจกรรมสวนพฤกษศาสตร์ในโรงเรียน ค่าเป้าหมาย 5 คน ผลการดำเนินงาน 5 คน เยาวชนรักธรรมชาติโบราณคดีบ้านวังหาด ค่าเป้าหมาย 5 คน ผลการดำเนินงาน 5 คน ผลการดำเนินงานกศน.ตำบลน้ำขาวได้ปฏิบัติตามนโยบายเร่งด่วน โครงการสำคัญประจำปีต่างๆ และงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายจำนวน 15 กิจกรรม ซึ่งได้ปฏิบัติงานได้ตามที่รับมอบหมายงาน 10 งานขึ้นไป และมีผลสำเร็จตามค่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตัวชี้วัดที่ 9 ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี พบว่าระดับความสำเร็จของการดำเนินงานด้านใดด้านหนึ่ง ที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดีสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐานสามารถเป็นแบบอย่างได้ ได้แก่ กศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียม ประจำปีงบประมาณ 2563 มีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางกนกวรรณ วิลาวัลย์ เรื่องเร่งยกระดับกศน.ตำบล 5D พรีเมียม โดยได้รับ ใบเกียรติบัตร จาก รับเกียรติบัตรการคัดเลือกกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมระดับจังหวัด และได้รับเกียรติบัตรกศน.ตำบลต้นแบบ 5D พรีเมียมระดับอำเภอ สวัสดีครับ